ไปเลย เอาสูงๆเลย ลมบนดีมากเลย เดี๋ยวไปดูว่าสูงขึ้นไปอีกมีลมดีๆไหม แต่ตอนนี้ว่าวดึงเชือกไปเองนะครับ ว่าวดึงเชือกไปเองแสดงว่าลมบนมี ให้มันขึ้นก่อน ให้มันขึ้นก่อน ดึง ดึง คือผมว่าว่าวร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นขนาดที่มันมันเล่นดีนะครับเล่นกำลังเล่นเลยอะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี เมื่อเช้ามืดฝนน่าจะตกนะ ผมเห็น พื้นเปียกใบไม้เปียก ถนนเข้าบ้านเปียกนะครับแล้วก็ตรงที่ผมวิ่งว่าวนี้ก็ดินมัน เปียกเพิ่มขึ้นจากเมื่อคืน นะครับก็น่าจะมีฝนตก แล้วก็มีลมด้วย เหมือนเดิมครับ ผม เป็นคนเล่นว่าวคอนเทนต์ของเราก็ไม่ต้องคิดมาก เล่นว่าวให้ดูไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยว ไปปล่อยว่าวจุฬา ร้อยห้าสิบ ไฮบริดของผม ของพวกเรานั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน โอ้ยเป็นหวัดยังไม่ค่อยหายเลย ปล่อยคนเดียวก็ง่ายๆครับเอาไปพิงป่าอ้อย ไปครับ เอาว่าวไปเตรียมพร้อมบิน ลมล่างมีส่งก็ไม่ต้องปล่อยมาก นิดหน่อยก็ขึ้นแล้วครับไปเลย ใช้ลมส่ง เอาโว้ จะรออยู่แล้ว ไม่ไม่ โอเค รอบนี้น่าจะได้ ปล่อยเชือกยาวขึ้นแล้ว ครับโดยความขี้เกียจของเรา ปล่อยเชือกสั้นๆก็เรียบร้อยครับ มาเลย โอเคปล่อยยาวๆไปครับปลอดภัยครับปล่อยยาวๆไปเลย อืม โบตันอย่าเข้ามา โบตันไม่เอาลูก อืม โอ้ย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  โอ้ย ปล่อยเชือกส่งมันขึ้นไปครับ เอาสูงๆเลย ลมบนดีมากเลย เดี๋ยวไปดูว่าสูงขึ้นไปอีกมีลมดีๆไหม แต่ตอนนี้ว่าวดึงเชือกไปเองนะครับ ว่าวดึงเชือกไปเองแสดงว่าลมบนมี ให้มันขึ้นก่อน ให้มันขึ้นก่อน ดึง ดึง อู้ใช้ได้ครับ อู้ อีขอแรงๆหน่อยสิโอ้โธ่เอ้ย ปล่อยไป โอเคครับ ผมว่าสูงพอแล้วล่ะประมาณนี้กำลังดีเลยครับ เดี๋ยวไปเอาว่าวไปมัดที่ตอไม้กันโอเคไป แดดดี น้ำยังไม่ได้อาบเลย แดดดีมาก เอาเรื่องครับโอ้โหลมดีครับ เห็นว่าวตัวจิ๋วหน่อยนะครับไม่ได้เอากล้องมือถือมาถ่าย จะเห็นว่าวตัวจิ๋วนิดนึง ไม่นิดนึงอะเยอะเลยล่ะ ครับพยายามเพ่งๆกันหน่อย ครับเห็นอยู่แหละแต่มันจะตัวเล็กนะครับสีมันก็กลมกลืนกับท้องฟ้าด้วยนะครับ แล้วกล้องมัน ไม่ดีเหมือนมือถือนะ ได้ยินเสียงสนูดีไหมครับ กินอิ่มแล้วเหรอ โอเค พ่อไม่ได้กินเลย อือหือลมกระชากมาก พัดกระชาก อือหือ อาบน้ำเหรอ อาบน้ำยังยังอีกเหรอ จับไว้นะลูก คือผมว่าว่าวร้อยห้าสิบเนี่ยมันเป็นขนาดที่มันมันเล่นดีนะครับเล่นกำลังเล่นเลยอะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี ร้อยห้าสิบเซนเนี่ยมันเป็นขนาดที่ ถ้าเจอลมแรงๆ เราก็พอจะ ดึงสาวลงมาได้ครับ มันจะไม่ไม่หนัก ไม่ ไม่กินแรงเรามากนะครับ แต่ถ้ามันโตกว่านี้ครับสักร้อยแปดสิบสักสองเมตรเนี่ยผมว่ามันเริ่มตึงนะเจอลมแรงๆเนี่ยแล้วเราอยากจะเก็บลงเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยครับมีเหนื่อย นะครับมันดึงแรงมากแต่ผมว่าร้อยห้าสิบเนี่ยมัน กำลังดีอะ ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปครับ แต่ร้อยห้าสิบก็ ไม่รู้มันแบกแบตเตอรี่ไหวไหมนะถ้าทำเป็นว่าวกลางคืนนะครับก็ไม่เคยลอง นะครับ แต่ถ้าเล่นกลางวันนะผมว่าไซส์ร้อยห้าสิบเนี่ยกำลังดีเลย เล่นกลางวันลมแรงๆนะครับกำลังดีร้อยห้าสิบ ฮะ
เล่นว่าว
เล่นว่าวเหรอ สนุกไหม ตัวนี้ของหนูปะเนี่ย โอเค ดึงไหวหรือเปล่า เล่นว่าวว่าดึงไหวปะเนี่ย ไหนลองไปดึงดิ อือหืออือหือ ไม่ต้องแก้กันเลยลูกลองดึงลองดึงดูก่อน เออดึง เวลาดึงอะจับถุงมือแล้วเขาจะดึงงี้ เนี่ย จับปุ๊บแล้วก็ต้องหักอย่างนี้เนี่ยมัน อย่าไปลูดอย่างนี้ อย่าลูดตรงๆอย่างนี้ ดึงปุ๊บก็บิดเชือกอะไหวเปล่าถ้าถ้าเรามีกำลังมากเราจะบิดไหวถ้าเราใส่ถุงมือเห็นไหม ดึงแล้วบิด หักเออน่ะเห็นป่ะ แล้วมันจะดึงมาหาตัวง่ายกว่าเห็นป่ะเออ ประมาณนั้น อ่า เอาว่าเอานกมาขึ้นอีกตัวเฮ้ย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 โอ้ยนั่น เดี๋ยวหัก ฮะ
เยอะไหมคะ
เออ อะไรอะ ทำอะไร ทำอะไร <laughs> โอ้ยนี่ก็โอ้ยอย่า โอ้ย มันโดนกล้องโอ้ย โอ้ย มึงนี่เนาะ เฮ้ย โอ้ยเนาะ จะปจะวิ่งเหรอ อ่ะ ไปทางนู้น ระวังระวัง โอเค เอ้า ว่าวนกขึ้นแล้วครับ ลมแรง น่าจะได้ยินแต่เสียงลมไม่ได้ยินเสียงว่าวหรอก เห็นไหม ไม่ลบ ถือ กล้อง เดี๋ยวพ่อเอาหนีก่อน เอาหนีก่อน เอียง ปูหน้าบ้านดีกว่า ไป
ตอบเลยไหมกล้องเนี่ย
ฮะ
ตอบเลยไหม
พับเลย
ตอบไปนะ
โอเค